สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับผม <coughs> วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับ พามาเราะชม เราะชมบรรยากาศนะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าสวยๆนะครับ บรรยากาศครึ้มๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ช่วงเช้าๆเนาะนะครับ เส้นทางสายบ้าน หนองสารานะครับ หรือว่า ป่าใต้ก็ไปได้นะครับ เส้นนี้นะครับผมเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นนะครับผม คลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ แล้วก็หัวใจทุกๆดวงเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศก็สวยมากนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดชับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับผม เราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปนะครับผม ต้นยูคานะครับผมเนาะ ข้างทางก็สวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็น วิวที่สวยงามที่สุดนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับทุกท่าน ถนนโล่งนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหน ก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับนี่ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดี ครับ